นางเมขลาได้ขโมยดวงแก้วไปจากพระอินทร์เพื่อเป็นการเอาใจพระอินทร์จึงได้อาสาจะไปจับนางเมขลาและนำดวงแก้วมาคืนให้แก่พระอินทร์รามสูรพยายามจะจับนางเมขลาให้ได้แต่นางเมขลาหลบหลีกได้ว่องไวพลางโยนดวงแก้วหลอกล่อแสงของดวงแก้วกระทบตารามสูรจนพล่ามัวรามสูรโกรธขว้างขวานเพชรไปหมายจะฆ่านางเมขลาเสียการเหล่านี้เองเวลาฝนตกฟ้าแลบเป็นเพราะประกายจากดวงแก้วของนางเมขลาส่วนเสียงฟ้าร้องนั้นเกิดจากรามสูรขว้างขวานเพชรบางครั้งเมื่อขวานเพชรพลาดไม่โดนนางเมขลาแล้วตกลงมาบนพื้นโลกทำให้เกิดเสียงกึกก้องกัมปนาทเป็นเสียงฟ้า สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเล่าตำนานเมขลากับรามสูรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมพร้อมกันเลยค่ะครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพญามังกรตัวหนึ่งมีฤทธิ์มากท่องเที่ยวอยู่ในมหาสมุทรพญามังกรตัวนี้มีดวงแก้วซึ่งมีรัศมีเจิดจ้าประทับอยู่ที่หัวและมีธิดาชื่อว่านางเมขลานางเมขลามีใบหน้าและรูปร่างที่งดงามมากนางชอบเที่ยวชอบสนุกมักท่องเที่ยวร้องเล่นร่ายรำไปในที่ต่างๆพญามังกรเป็นห่วงลูกสาวมากจึงพาไปถวายตัวเป็นนางสนมของพระอินทร์และถวายดวงแก้วของตนให้แก่พระอินทร์อีกด้วยพระอินทร์รับดวงแก้วไว้และมอบให้นางเมขลาเป็นผู้ดูแลรักษานางเมขลาเมื่ออยู่กับพระอินทร์ก็กลัดกลุ้มที่ไม่ได้ท่องเที่ยววันหนึ่งนางแอบหนีไปเที่ยวและนำดวงแก้วไปด้วยนางร่ายรำอยู่ระหว่างก้อนเมฆเหนือฟองคลื่นทั่วท้องมหาสมุทรพลางโยนดวงแก้วเล่นอย่างสนุกสนานเกิดเสียงเป็นประกายวูบวาบและไม่ยอมกลับสวรรค์มียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่ารามสูรมีขวานเพชรเป็นอาวุธวันหนึ่งยักษ์รามสูรไปเยี่ยมเพื่อนคือพระราหูและพบว่าพระราหูร่างกายขาดเหลือเพียงครึ่งตัวแต่ยังไม่ตายพระราหูเล่าว่าตนได้แอบดื่มน้ำอมฤตของพระนารายณ์ที่ชักชวนให้เทวดาทั้งหลายรวมทั้งตนเองมาช่วยกวนพระนารายณ์ทราบว่าตนเองแอบดื่มน้ำอมฤตจึงโกรธมากจึงขว้างขวานจากมาถูกตนทำให้ร่างกายขาดเป็นสองท่อนรามสูรเห็นเช่นนั้นจึงสงสารพระราหูเป็นอย่างมากจึงได้ไปขอให้พระอินทร์ช่วยพระราหูให้กลับมามีร่างกายเหมือนเดิมและได้ทราบว่านางเมขลาได้ขโมยดวงแก้วไปจากพระอินทร์เพื่อเป็นการเอาใจพระอินทร์จึงได้อาสาจะไปจับนางเมขลาและนำดวงแก้วมาคืนให้แก่พระอินทร์รามสูรพยายามจะจับนางเมขลาให้ได้แต่นางเมขลาหลบหลีกได้ว่องไวพลางโยนดวงแก้วหลอกล่อแสงของดวงแก้วกระทบตารามสูรจนพล่ามัวรามสูรโกรธขว้างขวานเพชรไปหมายจะฆ่านางเมขลาเสียแต่ดวงแก้วก็คุ้มครองนางให้หลบได้ทุกครั้งรามสูรก็ติดตามนางเมขลาอยู่เช่นนี้เรื่อยไปจากเหตุการณ์เหล่านี้เองเวลาฝนตกฟ้าแลบเป็นเพราะประกายจากดวงแก้วของนางเมขลาส่วนเสียงฟ้าร้องนั้นเกิดจากรามสูรขว้างขวานเพชรบางครั้งเมื่อขวานเพชรพลาดไม่โดนนางเมขลาแล้วตกลงมาบนพื้นโลกทำให้เกิดเสียงกึกก้องกัมปนาทเป็นเสียงฟ้าผ่านั่นเองทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของนางเมขลากับรามสูรที่นำมาฝากในวันนี้นะคะถ้าอยากให้เล่าเรื่องราวหรือตำนานอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยค่ะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการด้วยนะคะ